วางไว้ตรงนั้นก็ได้ครับอาทบริขารวางไว้ด้านข้างเลยนะครับอ่า อ่าเอาทรง หมอแกลนส่งหน้าเข้าโบสถ์ อ่าหมอแกลนส่งหน้าเข้าโบสถ์ด้วยอ้าว อ้าวโยนเลยลูกโยนซ้ายขวาหน้าหลังตัดให้ขาดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเรานะครับ สลัดผ้าลายมาใส่ผ้าขาวเป็นนาคะผู้ประเสริฐด้านหลังด้วยลูกด้านหน้าด้านในด้านไหนด้านหลังโรยไปทั่วลูกด้านหลังด้วยนะครับไม่จับทีหลังมัดที่จังโยนให้ครบทั้งสี่ทิศนะนะเราจะบริจาคเป็นมหาทานนะครับให้กับผู้ที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมครับเป็นเป็นโชคเป็นลาภเป็นเหรียญเงินเหรียญทอง เราหว่านไปถึงไหนบริวารเราก็ได้ ได้รับอย่างทั่วถึงหว่านทั้งสี่ทิศนะครับหว่านทั้งสี่ทิศ ซ้ายขวาหน้าหลังเราจะได้มีบริวารเยอะๆนะครับอ่าหว่านไปนะครับใครที่เก็บได้ก็โมทนาบุญยกขึ้นสาธุนะครับ พวงมาลัยถอดออกเลยนะครับเครื่องประดับถอดออกเลยนะครับ เอาไปบูชาที่บ้าน ซ้ายขวาหน้าหลังโยนไปนะครับซ้ายขวาหน้าหลังโยนไป นี่แหละครับสละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แก้วแหวนเงินทองของนอกกาย จะได้มุ่งหน้า สู่ร่มกาสาวพัดนะครับ ทางหลังด้วยด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาโยนไปทั่วทิศ ดีว่าเขาห่อนะเนี่ยจะเกินไม่ซ้ายขวาหน้าหลังเราโยนไปสาธุสาธุหมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัย ยานอันตรายทั้งหลายจะได้มาก้ำกลายผู้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ครั้งนี้ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่าถึงความเข็ญอย่ามีให้เป็นเศรษฐีมนตรีปัญญาคนพาลจงอย่าได้พบให้ประสบคนที่มีปัญญาให้ร่ำให้รวยนะครับให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินจนเหลือกินเหลือใช้กินไม่ไหวใช้ไม่หมดตั้งแต่อนาคตและปัจจุบันจะทำการสิ่งใดก็ให้สำเร็จให้สำเร็จ น่ารัก สาธุสาธุให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้อง ทุกคนและสาธุชนทุกท่านที่มีโอกาสมีส่วนร่วมบุญใหญ่บุญมาถึงแล้วตั้งตนเอาไว้พี่น้องครับการเกิดขึ้นของคนใน มานี้ยังไง ต้องมาทางนี้ ไฟหลายอ่ะ สาธุสาธุปีทุกอ่ะอาด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาเอาโยนไปลูกโยนไปแรงๆโยนไปแรงๆโยนให้สุดแรงเกิดข้างล่างแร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 งโยนไปเที่ยงไปแรง แรงลูก ข้างล่างข้างล่างแบบนี้ ข้างล่าง สาธุสาธุ ร่ำรวยกันนะครับรับได้หนึ่งเหรียญก็คนละหนึ่งล้านนะครับรับเหรียญก่อนเลย สาธุสาธุให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ สาธุอ่ะ อ่าเรียบร้อยอ่ะพ่อนาคทั้งสี่อ่าเดินรับคิวเลยนะครับเดินตาม อ่าพ่อนาคหนึ่งนะ อ่าเดินเลยครับเข้าไปรับศีลนะครับสาธุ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 ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุสาธุ อาถบริขารญาติไปเลยนะครับอาถบริขารไม่ยากนะครับ อาจจะภาพมา นาคของนาคดูนาคด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเตียงด้วยนะครับขอบคุณเตียงด้วย ของวางไว้ในโต๊ะก่อนก็ได้นะครับของวางไว้ในโต๊ะอ่ะเดี๋ยวก็นั่งรับศีลกันอ่ะก็ได้ อ่ะเดิน